สวัสดีค่ะ มาพบกับ Channel TAN and THEAM Love Love Squishy นะคะ
แล้วมือ
ค่ะวันนี้นะคะบุ้งก็จะมาทำเขาเรียกว่าอะไรวะอ่ะ
กล้วยดิบช็อกโกแลต
กล้วยดิบช็อกโกแล ต
ค่ะกล้วยอะไรนะกล้วยดิบ
กล้วยดิบ
ช็อกโกแลต
กล้วยดิบช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลต
อยากรู้นะคะว่าทำไงไปดูกันเลย แล้วก็จะมาดูอุปกรณ์กันนะคะหนึ่งกล้วยค่ะสองเกล็ดสีแล้วก็ดาวนะคะสามมีดค่ะสี่นะคะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ห้ากรรไกร ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ
ดูสภาพจานหน่อยค่ะเป็นยังไงคะสีกุ้มจังเลย
นี่ค่ะ สภาพจาน สภาพจานจะให้อัด
เบือกุลา
นี่นะคะก็จะมี องุ่นนะคะมาช่วยตกแต่งด้วยนะ เดี๋ยวจะตกแต่งจานด้วย นี่ค่ะ ใช้เป็นภาชนะใส่
ถ้ากินไม่ท้องเสียใช้กินนะคะ
ท้องไม่น่าจะเสีย
จานดูสภาพ
ก็ปอกก่อนนะ
ว้าวว้าว
กลัวกินแล้วท้องเสียจัง ฝีมือคุณทำ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เขี่ย
ได้ก็เขี่ยทิ้ง
เขี่ยทิ้งไ
ทิ้งไป
ไป
ป
พอเถอะ
ตบไหลได้บุญ
คอนเซ็ปต์นี้ ตากล้องเป็นใครคะตากล้องเป็นคนสวยเราเองใช่
คอนเซ็ปต์พี่เอ
คนสวยเอ้ยคนสวย
ใส่แล้ว
คนสวย
แล้วตอนแรกก็ปอกกล้วยแบบนี้นะคะแบบไหน
แบบนี้แหละ
ออกแบบนี้ค่ะ ก็แบบแหกมันออกมาค่ะ
กินเลย แหกใช้คำว่าแหกด้วยนะคะเนี่ย หาแหกหกหัก
ทำให้มันน่ากินนะ
อ่าเดี๋ยวขอทำให้เสร็จก่อนนะอีกแค่อีกแค่ลูกเดียวเอง
ใช่
นี่เดี๋ยวก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ริง
แบบนี้ค่ะ
โอเค
ต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้
ไป
กล้วยความหมู
ไม้จิ้มฟัน อุ้ยเป็นคนสะอาดอยู่แล้วค่ะมือ ไม่ได้ล้างเลยเมื่อกี้
อ้าว
แล้วก็จัดเรียงเลยนะคะ คนถึงจะเงียบ
อือหือคิดว่ามันจะอือหือจะเค็มไหมเนี่ย
ต้องล้างมือก่อนนะคะแต่สำหรับคนขี้เกียจก็ จะเขี่ย
ก็
เขี่ยทิ้งไป
ทิ้งไป
ใช้เป็น
ได้นะคะ
องุ่นนะคะ
ต่อไปก็ใช้เป็นองุ่น
นี่ก็เป็นหน้าตาอย่างนี้เลยน่า
อุ้ย
องุ่นค่ะ
ทานนะ
สวยสวย
น่าทาน
เด็ดเด็ดออกก่อน
ไม่เด็ดไม่เด็ด
ไม่เด็ดไม่เด็ด
เราก็ใส่ให้รอบๆจานเลยนะคะ
ชมสวยอ่ะ
แต่จะอร่อยหรือเปล่าอยู่ที่รสชาติ มาดูกันตอนท้ายนะคะ
ใช่
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
คอนเซปต์อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบยังไงอะ
จะเป็นยังไงคะตกลง
คอนเซ็ปต์แบบ องุ่นกุด องุ่น dip ช็อกโกแลตเอ้ยไม่ใช่
ดูหน้าตากันหน่อย
องุ่น and กล้วยช็อกโกแลต dip ช็อกโกแลตชิพ
ไอ้เด็กกล้วย
เราก็จะมาใส่นี้กัน
นี่สวยมากเลย ดึงดึงดึงว้าย กล้องตกขออภัยค่ะ
อะไรนะ
ฮะ
ถึงไหนเราพูดถึงไหนวะ
อ่ะ พูดถึงไหนเราจะใส่จะใส่ช็อก
อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะก็จะมา
อ่าอีกแหละ พูดต่อเลยนะคะ
อันนี้ค่ะก็จะมา
วักก่อนวักก่อน
ใส่อันนี้นะ
ช็อกโก้
ช็อกโกแลต
มันแข็งมาก
มันแข็งอ่ะมันเลยจะจัดเป็นเหมือนแบบไม่สวยอ่ะ
ต้องมาเสร็จเลยทำเสร็จให้ดูเลยนะคะ ใช้เป็นอันนี้แทนนะคะที่เหลือจากการทำตัวไอดูของแทนนะคะแทนก็เลยให้น้องยืมมานะคะ มุมที่เหลืออาจจะแบบมืดๆหน่อยนะเพราะว่ามันมันเยอะ คือสภาพโดยรอบคือรกนะคะ มันรก
นี่เอาสตรอเบอรี่
ด้วยการแบบเคร่งเครียดนะคะการตั้งใจของท่าน ตั้งใจมากเลย
ใช่ตั้งใจมาก
ไหนดูซิว่าจะเป็นทำเป็นสีไหนอะอ๋อทำเป็นจุดๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
Yeah.
จุดดวงๆ เดี๋ยวจะตั้งชื่อเมนูตอนนี้ตอนท้ายคลิปนะคะในเมื่อสองอันนี้มันเป็นผลไม้ถูกไหมคะเราก็จะมีผลไม้มาด้วยเป็นพีชไอบลูม นี่นะคะ ก็พีชมีนี่
มาในคอนเซ็ปต์ผลไม้
ส้มเนี่ยมีแค่นี้แหละ นี่นะคะเป็นผลไม้ไม่ใช่แล้วเก็บ
ได้ไหมคะอาจารย์
เอาอันนี้มันสกุชี่ค่ะกินไม่ได้นะคะ
เก็บส้มก่อน
อ่ะเก็บ
โอ้บีบซะยี่
โอ้ดี ไป เสร็จแล้วคะ
จริง
ตอนนี้นะคะก็จะมาใส่
เกตเรนโบว์
เก เรนโบว์นะคะ
อันนี้เป็นสตาร์
อันนี้เราจะใส่ star ก่อนนะ star นะคะใช้สองอันพอ
นะคะ
ก็อันนี้เลย
ริงโอ้น่าทานมากแล้วก็มีเรนโบว์
ก็ เก็บเรนโบว์นะคะใช้มือเลยนะ
แล้วแต่
อู
โอ้น่าทาน้มากเลย
ขอถ่ายรูปก่อน
เป็นพอ
เหมือนแบบเนี่ย
นี่
เสร็จแล้วเย้
ครับ
พังบิดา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 เขาสู้ไหมคะสู้ไหมคะเฉยๆนะคะ ตรึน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  หน้าตาคนนี้แบบ ในการทำครั้งนี้รู้สึกไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสนุกดี
โอเคตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ตึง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 
อาหารเด็ดเด็ด อาหารเมนูนี้ชื่อว่า
ว่าว่า กล้วยดิบช็อกโกแลตพาคิน
กล้วยดิบช็อกโกแลตพายคิน
เย
เย้้
อยากรู้เป็นไงนะคะลองชิมกันปื้มจะลองชิมองุ่น
ปรบมือ อร่อยไหมลูก
อร่อยอ่ะใส่นี้ด้วย
เดี๋ยวน้องทีมจะทำเป็น เป็นแบบ special จริง
แบบนี้นะ กินแล้วนะ เปิด
เดี๋ยว
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวลอง
อร่อยเหรอ
ลองพาไป
ลองให้ตากล้องชิม
อ่ะตากล้องชิมหน่อย
เออให้ตากล้องชิม
อืม อืมอร่อยอ่ะมีความแบบหวานๆแบบช็อกโกแลตกล้วยผสมกันหมดเลย
อืม นี่ฉันจะกินเป็นแบบนี้นะคะ นี่
หันหน้าเลยค่ะบอกว่าบอกกันยังไง
อืมอร่อยนะ
มีความอร่อย
พอกินรวมกันแล้วมันจะออกเปรี้ยวหวาน
ใช่ไหมมันมีครบทุกรสเลยอ่ะ
อืมนี่ขอแต่ก็ขอชิมองุ่นนะคะ มีรสไม่มีลูกไอ้ปลาดุยอะไรเนี่ย หวานหวานองุ่นเนี่ย
นี่
ชิมหน่อยอ้าว
อร่อยไหม เดี๋ยวเราจะพาไป
อืมแบบ
เดี๋ยวเราจะลองมาให้คุณย่าของเรากินนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะย่าเขาไม่กินหรอก
เออย่าไม่กินของหวานนี่หรอก
ไฮโซยังก็ จานละเป็นแปดเก้าพัน
สรรพสินค้าต่างๆเอาไปลงขาย
ไม่ใช่หรอก จานละห้าสิบมากกว่าแป๊บเดียวจะหมดแล้วเหรอ
อืม
ตากล้องไม่ต้องกินกัน
อ้า ยับเลย
อืมนี่อันนี้ดีกว่า
อืม
มันมีความน่ากินอยู่แล้วอ่ะ
อืม โดยเฉพาะองุ่น
เดี๋ยวโฟกัสหน่อย
องุ่นน่ารักมาก
บ๊ายบาย
ก็ บ๊ายบาย